ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันศึก premier league อังกฤษ มีกองหน้าชาวฝรั่งเศสเข้ามาค้าแข่งกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบางคนทำผลงานได้ดีจนขึ้นแท่นกลายเป็นตำนานไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และวันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดห้าแข้งเลือดน้ำหอม ที่ได้รับการบันทึกว่ายิงประตูได้มากที่สุดในลีกสูงสุดแห่งเมืองผู้ดี อันดับ 5 เอริก คันโตนา อดีตกองหน้าเฟรนแมน เริ่มค้าแข้งในบ้านเกิดกับหลายสโมสรอาทิเช่นโอแซ โอลิมปิก มาร์เซย์และบ็อกโด ก่อนจะข้ามฟากมาเล่นในอังกฤษกับลีดยูไนเต็ดในปี 1991 และทำผลงานยอดเยี่ยมโดยการพาทัพยุงทองคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ได้สำเร็จทันที ในเดือนพฤศจิกายนปี 1992 เซอร์อเล็ก เฟอร์กูสัน ตำนานกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายเงิน 1.2 ล้านปอนด์ให้กับลีดเพื่อคว้าตัวคันโตนาไปล่าตาข่าย ซึ่งหลังจากนั้นก็องโต้ก็กลายเป็นคนพลิกประวัติศาสตร์ พาพลพรรคปีศาจแดงกวาดแชมป์ premier league ได้ถึง 4 สมัย น่าเสียดายที่คันโตนาตัดสินใจแขวนสตั๊ดเร็วกว่าที่หลายคนคาดคิดไว้ในปี 1997 พร้อมฝากผลงานตะบันประตูคู่แข่งให้กับทั้งลีดและแมนยูรวม 70 ลูก อันดับ 4 โอลิวิเย ชิรู หลังประสบความสำเร็จในบ้านเกิดกับมงเปริเย่โดยการพาทีมคว้าแชมป์ลีกเอิงได้สำเร็จ ชิรูก็ย้ายมาค้าแข้งในอังกฤษกับอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของอาร์แซน เวนเกอร์ ยอดโค้ชชาวฝรั่งเศสเมื่อปี 2012 โดยค่าตัวราว 10 ล้านปอนด์ ชิรูเล่นนานถึง 6 ซีซั่น พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพ 3 สมัย จากนั้นเขาย้ายไปเล่นกับทีมคู่อริร่วมกรุงลอนดอนอย่างเชลซี ในเดือนมกราคมปี 2018 พร้อมกับคว้าแชมป์ FA คัพ 1 สมัย และยูโรปาลีก 1 สมัย หลังอิ่มตัวกับการเล่นใน premier league พร้อมกับสถิติยิงไป 90 ประตู ชิรู ก็ย้ายไปเล่นกับเอซีมิลานในอิตาลี เมื่อปี 2022 และในปีนี้ดาวยิงวัย 37 ปี ก็ข้ามไปค้าแข้งในสหรัฐอเมริกากับลอสแอนเจลิส FC อันดับ 3 หลุยส์ ซาฮา ซาฮาถือเป็นหนึ่งในบรรดาดาวยิง ที่โลดแล่นอยู่ใน premier league มาอย่างยาวนาน โดยเจ้าตัวแจ้งเกิดกับฟูแล่ม ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับหลายสโมสรอย่างแมนยูไนเต็ด เอเวอร์ตัน ท็อตแนมฮอสเปอร์ และซันเดอร์แลนด์ แน่นอนว่าช่วงเวลาที่อดีตหัวหอกเลือดน้ำหอม ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือ สมัยที่อยู่กับแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของเฟอร์กูสัน ในระหว่างปี 2003 ถึง 2008 โดยคว้าแชมป์ premier league 2 สมัย ลีกคัพ 1 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย อย่างไรก็ตามซาฮาถือเป็นกองหน้าที่ไม่ค่อยได้รับเครดิตมากเท่าที่ควร แม้จะสร้างผลงานที่ซัดในเมืองผู้ดีไปถึง 108 ประตูก็ตาม อันดับ 2 นิโคล่า อเนลกาหนึ่งในนักเตะจอมพเนจรแห่งวงการฟุตบอล อเนลกาสร้างชื่อขึ้นมากับอาร์เซนอลก่อนจะย้ายไปเรอัลมาดริด แต่เจ้าตัวไม่ประสบความสำเร็จกับราชันชุดขาว และต้องย้ายมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งกับลิเวอร์พูลโดยสัญญายืมตัวในปี 2001 ถึง 2002 และหลังจากอำลาลิเวอร์พูลอดีตศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศส ก็ตระเวนไปค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เฟเนบาเช่ โบลตันวันเดอเรอร์ เชลซี เซี่ยงไฮ้เซินหัว ยูเวนตุส เวสต์บรอมวิช อาราเบีย และแขวนสตั๊ดกับมุมไบซิตี้ไปเมื่อปี 2015 ตลอดอาชีพในเมืองผู้ดีของอเนลกานั้นเขาซัดไปถึง 125 ประตู คว้าแชมป์ premier league กับอาร์เซนอลและเชลซีอย่างละ1สมัย อันดับ1เธียรี่ อองรี หนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลของอาร์เซนอลและ premier league โดยอองรีซัดตาข่ายในเมืองผู้ดีไปมากถึง 175 ประตู ตลอดระยะเวลา 8 ปีกับพลพรรคปืนใหญ่ พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ถึง 2 สมัย และ FA คัพ 2 สมัย หลังอำลาอาร์เซนอล ตำนานกองหน้าจอมเทคนิคเลือดน้ำหอม ก็ย้ายไปเล่นกับบาร์เซโลนาในปี 2007 และโยกไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับนิวยอร์กเรดบูลในปี 2010 ก่อนประกาศแขวนสตั๊ดเมื่อปี 2014 ปัจจุบันอองรีวัย 46 ปีกำลังรับงานเป็นผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสชุดอายุต่ำกว่า 21 ปี และนี่ก็คือ 5 อันดับนักเตะชาวฝรั่งเศสที่ยิงประตูได้มากที่สุดบนเวที premier league หากรับชมแล้วมีความคิดเห็นกันแบบไหนอย่างไร สามารถร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ